สวัสดีผู้ติดตามเก่าแล้วก็สวัสดีผู้ติดตามใหม่ทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็สวัสดีคนที่ผ่านทางเข้ามาชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับผม KRTJ เองนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง Titanfall 3 จะออกภายในปีหน้านะครับ ก็คือปี 2022 นะ ต้อง บอกก่อนนะว่าข้อมูลนี้เนี่ยไม่ใช่ข้อมูลที่เป็นของทาง Official เนาะ แล้วก็เป็นข้อมูลของ ทางเว็บข่าวเว็บหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นข้อมูลหลุดออกมานะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะ ข้อมูลนี้นะครับหลุดออกมาจากNVIDIA GeForce นะครับ ซึ่งเขาได้ปล่อยรายชื่อของเกมที่จะออกภายในอนาคตนะครับ เช่นแบบพวกเกมของ Xbox PlayStation PC นะครับ ล่าสุดนี้ที่เราเห็นกันไปก็จะมี God of War Ragnarok นะครับ แล้วก็จะมี Spider-Man 2 แล้วก็เกมอื่นบาบาๆนะครับ ซึ่งมีเยอะมาก แล้วก็ได้เห็น trailer กันไปแล้วเนาะ ซึ่งภายหลังมานี้ครับเขาได้ปล่อยรายชื่อเกมออกมาอีกนะครับ ซึ่ง หนึ่งในนั้นนะครับมีเกม Titanfall 3 ด้วย แล้วก็มีเกมที่ชื่อว่า Untitled Name เอ้ย Untitled Respawn Game นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ ไม่สามารถระบุชื่อได้นะครับของ Respawn ซึ่งเราก็ต้องมาลุ้นอีกทีนะครับว่าเกมนี้มันคือเกมอะไรเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆคือเราเห็นชื่อ Titanfall 3 อยู่ในนั้นนะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันอาจจะเป็นข้อมูลหลุดที่อาจจะเป็น fake news get ไหมครับ ก็คือแบบว่า อาจจะเป็นแบบ ข้อมูลหลอกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อย่าเพิ่งเชื่อกันมากแล้วกันนะครับ ฟังหูไว้หูแล้วกันเนาะ แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่อง teaser trailer เนี่ย เราอาจจะได้เห็นกันในปลายปีนี้นะครับ ไม่ก็ต้นปีหน้า อาจจะกลางปีหน้าด้วยซ้ำนะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ ก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้เนี่ยผมมาอัปเดตข่าวกันให้ฟังแล้วกันนะครับเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับผม